นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดอกอะตรงนี้ แล้วก็เล็กๆทางโน้นเนี่ยยังมีอีกทุกคน ดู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 หญ้ามันบังอะค่ะ เกือบเหยียบไป ดีที่สะดุดตามาเห็นเนี่ย โอ้ นี่ตรงนี้มัน สิบสอง สิบสาม ไปเนี่ย เพราะมันแฝดอยู่ นี่ งามงามงาม นี่ สวยเลยดอกนี้ อืม นี่อีกหนึ่งดอก อืม อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่นะ เอาต่อ นี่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  ว้าย หญ้ามันบาดอะทุกคน หู อืม นี่อีกหนึ่งดอก นี่หนึ่งดอก อืม นี่ ทุกคนดู อืม นี่ค่ะ เอาเก็บดอกนี้ มันหัก โอ้ นี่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  ดอกนี้เป็นไง มันฝังอยู่อะทุกคน สงสัยเขารอ รอขึ้นมาหรือยังไงเนี่ยแหละ เราเก็บเขาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ มีวี่แววว่าเขาจะขึ้นมาอีกไหม นี่ หู ดูทุกคน อืม นี่ แบบนี้โดนเหยียบแน่นอนทุกคน มองไม่เห็น อืม เนี่ยค่ะ หนึ่งดอก นี่ เขาสูงผ่านหญ้าขึ้นมาไม่ได้อะทุกคน โดนหญ้าโดนกิ่งไม้เกี่ยวแตกหมด เนี่ย นี่ สวยเลยดอกนี้นะคะ นี่ นะ นี่มีดอกเล็กอยู่ อืม ตะมุตะมิด นี่ นี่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 สองดอกสองดอก อือ ขึ้นมาจ้า ขึ้นมาจ้า นี่หนึ่งดอกตรงนี้ แล้วก็หนึ่งดอกตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปอีกหน่อยนึง นี่ ขึ้นมาจ้า นี่ นี่ นี่เขาสูงขึ้นมาไม่ได้ทุกคนดูเห็นไหม หญ้าน่ะ มัดเขาเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็แตกหมด อืม นี่ เอานี่ เอา หนึ่งดอกตรงนี้ อืม นี่ ดอกนี้แตก โดนหญ้า ปาดแตกเลย เสียดายโตด้วยนะเนี่ย นี่ <laughs> แตกแต่ก็เอาได้ทุกคน นี่ดู แอบอยู่ตรงนี้หนึ่งดอกทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองสองสอง นุ่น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 คู่แฝดคู่แฝด อ่ะ อืม อุ้ย ขาด <laughs> มันดึงยากอะทุกคน ต้องตัดเพราะว่า หญ้ามันบาด อ่ะ นี่ มาละ นี่หนึ่งดอก นี่ หนึ่งดอก อืม นี่ ดอกนี้สวย อู้อู้ สอง เอ้า ยังมี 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 เฮ้อ เฮ้อ สี่ดอกอะทุกคนตรงเนี้ย เขาซ่อนเราอยู่แต่เราคิดว่าเขา ไม่มีอ่ะ เนี่ย ดอกที่หนึ่งสวยเชียว อ่ะ ดอกที่สอง อืม ดอกที่สาม นี่ อ่ะ นี่ดอกที่สี่ นี่ เอาฝังไว้ฝังไว้ ขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมคะ มีอีกไหมเนาะ เอาไปฝั่งนู้นทุกคนไปฝั่งนู้น นี่ หนึ่งดอก ตรงนี้ อืม อีกหนึ่งดอก นี่ นี่ ตรงนี้ทุกคนดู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  เขากำลังขึ้นมาน่ะ หนึ่งดอก สองดอก นี่ นี่สองดอกเล็กๆตรงนี้ทุกคน ตะมุตะมิตะมุตะมิ เอาได้ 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 อืม นี่ นี่ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ โอ้ย สี่ดอกอะทุกคนตรงนี้ห้าดอก นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอาสองดอกนี้ก่อนมันแฝดอยู่ อืม ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมาอีก นี่สองดอกนะคะ นี่ ใต้นี้ หนึ่งดอก โอ้ สี่ดอกตรงนี้ อ่ะ สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกค่ะ มีอีกไหม นี่นี่นี่ เอาไปต่อไปดูไปดูตรงนู้นค่ะ นี่ ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ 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 เอา ดอกที่หนึ่ง อันนี้สองดอกติดกัน อืม นี่ สามดอก ต่อทุกคนต่อต่อต่อ นี่ อยู่ตรงนี้ อืม อืม มีดอกเล็กหนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย นี่หนึ่งดอก อืม ตรงนี้สองดอกทุกคน นี่ สองดอกนะคะ นี่ เอา ฝนมันแรงอ่ะทุกคน พวกเขาก็เลยเริ่มแห้งกันน่ะ นี่ถ้าได้ฝนนะ คงจะโตสวยขึ้นมาเลยแหละ นี่ เอาแล้วก็มีหนึ่งดอกนี้ด้วย สองดอก ดูนี่ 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 อู้นี่สองดอกนะคะ ปิดไว้ ปิดไว้ ตรงนี้ได้อีกสองดอกนะคะ นี่ หนึ่งดอก อ่ะขึ้นมา นี่ แฝดติดกันสองดอกค่ะ ดูใต้ไม้ทุกคนดูใต้ไม้ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เก็บยังไงอะ เขาไปติดรากไม้เหรอทุกคน เนี่ย เออ พอขยับหน่อยก็แตก ไหนดูซิ ดูความพยายามว่าจะแซะออกมาได้ไหม โอ้ อุตส่าห์จะขึ้นมาเนาะ ดอกเดียวนะเนี่ย แต่ว่าผ่านรากไม้มาไม่ได้อะทุกคน อันนี้ส่วนที่หนึ่งหลุดออกมาละ ส่วนที่สอง ออกมาสิ อ้าวนี่ส่วนที่สองออกมาแล้วค่ะ นี่ <laughs> ไม่แยกจากกันค่ะ เอามาคู่เลย ดูกลุ่มนี้ทุกคนดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ เก็บแบบตะมุตะมิดนี่แหละ เราไม่ได้เดินมาบ่อยนะทุกคนนะ ไม่งั้นไม่ทันคนอื่นเขาเก็บไปหมดทุกคน เล็กๆอย่างเงี้ยพอดีคำค่ะ ต่อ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 อีกสองดอก อืม อืมอุ้ย นี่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 หนึ่งดอกตรงนี้ เอ๊ะเกือบผ่านไปนะเนี่ย นี่ ปิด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 เผื่อดอกเล็กๆมันจะขึ้นมา นี่ทุกคนนี่นี่นี่ยังหลงเหลืออยู่หนึ่งดอก ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีหนึ่งดอกทุกคน อุ๊ย ดอกเล็กกำลังขึ้นมาด้วย เราปิดดอกเล็กไว้ปิดดอกเล็กไว้ อย่าให้ใครเขาเห็นนะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์กลับมาเก็บนะตัวเอง